เฮ้ยมาร์คมีคนนะ
ตึกแดงอะนะ
ไม่รู้อ่ะ ที่เสียงหรือว่าเสียงลมมึงไหมเนาะ
กูได้ปืนแล้ว
เดี๋ยวสนามมวยมันก็มาช้า ล้มปุ๊บกูลากเลยนะไอ้สัส
ถ้าเกิดกูล้มมันก็ลากกูอ่ะ
ไปมาละ มาละ UMP แต่กลัวมาก
ให้กูไปช่วยไหม
ขึ้นมาดานฟ้าเลยไอ้ขึ้นมาบนสูงสุดเลย
โอเคโอเค
มันไม่กล้าขึ้น เหมือนมันอยู่ตึกมึงว่ะมา
เออ
ตกลงมันอยู่ตึกไหนกันแน่วะเนี่ย
ตึกกูตึกกู
ตึกมึงนี่หว่า
เออ มาตึก ไหนวะ
กี่ตัว
สอง
เอ้ยมีไหม
เอออยู่ข้างล่าง
น่าจะมาหมดเลย มันยังวิ่งไม่ถึงอีกเหรอวะ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง เหมือนมันวนวนวนอ่ะ อ๋อมันโดดลงไป
มาข้างหน้า
เออ เฮียยิงไม่ได้
โอ้โดดไปเม็ดเดียวไอ้เหี้ย แต่มาร์คมึงลงไปทำไมอะ
เวนเออ
กูไปช่วย ตามมาเลย อยู่นะ
นี่ไงอยู่กับกูแล้วเนี่ย เรียบร้อยล่วง
มีสีเขียวคนสโคบแล้ววะ
มีเดี๋ยวเอาให้แป๊บนึง ไปซ้ำก่อนไปซ้ำก่อน
ซ้ำมาแล้ว
มันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ชั้นนี้
อ้าวสองตัวเหรอ
มันมีเพื่อนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอตัวที่มันจะมาชาร์จกูมีสักชั้นหนึ่งแหละไม่ชั้นนี้ก็อีกชั้นหนึ่ง
มันไม่ใช่มันลงไปแล้วไม่ใช่ไง
ไม่มันลงมาอยู่ในรูอยู่ในนี้อยู่ในนี้ ไหนวะ ไปไหนวะ ต้องมีสักชั้นหนึ่งอะ
มันลงไปแล้ว
ลงไปได้ไงมันอยู่ในรู
รู้ไหน
มันอยู่ในไอเนี้ยอันนี้อยู่ชั้นบนสุดนี่หว่า อีกชั้นหนึ่ง
เออ
นี่ไงตายแล้วเนี่ยฮะ
มันตายได้ไงอ๋อโดนระเบิด
เอาคูณ6ไป ประเด็นคือไอ้หาดฮะ
ไอ้มา มีคนมา
บ้านไหน
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงเหมือนมีคนมาเลยวะ
ปืนมึงโผล่ระวังมันรู้
เงียบ
งานเนี้ยปืนโผล่นะเว้ย ปืนโผล่ไปข้างนอก เออได้ยินแล้วได้ยินแล้ว ขึ้นมาละขึ้นมาละขึ้นมาละ ตึก
ตึกนี้มั้ง
เออตึกข้ามตึกข้าม
มันเห็นมึงไงมา
เออ หัวโยกไปเลย <laughs> วิ่งไม่รู้เรื่อง
เอ้ยเฮ้ยอย่าติดไอ้มา ไอ้เหี้ย เลือดมันอยู่ไหนวะ ไอ้โง่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมามึงทิ้งกูเก็บของพอดีเอา
ยาพันกูเก็บมา30อันละ เก็บไว้ก่อน ลืมไปกระสุนกูไม่มีนี่หว่าเก็บมันทำไมวะ
ปืนเลย
ก๊อก
หมดแล้วเหรอวะ มันลงสองที่มันจะมาหมดง่ายอะไรขนาดนั้น
เออมันยังยิงกันไม่เยอะเลย
หมวกไอ้เหี้ยไปไหนวะ
กูยังไม่หมดหรอกวะ มันนิ่งอยู่ว่ะ
อืม เหมือนจะหมดไอ้เหี้ยไปคาสิโนด้วย
กูใส่ชุดนี้ตอนไหนวะเนี่ยตอนแรกกูไม่ได้ใส่ชุดนี้ไม่ใช่วะ หาไปเก็บชุดมันมาใส่ น่าจะหมดแล้วล่ะมั้ง เฮ้ยตั้ม
อืม
เห็นป่ะบอทนี่หว่า
ไหน
ตัว L อะ โอ้ไม่เข้าแล้ว
เฮ้ย
ฮะ
มี
เออ บอทไอ้เหี้ย
กูยิงไงกูยิงได้ไอ้เหี้ย วิ่งไปไหนเลยสัตว์ บอดไม่ย่อเลยนะไอ้เหี้ย
กูยิงไป2ตัวเอง
แป๊บแป๊บแป๊บ
เรียบร้อย หัวแซดไปเดสัตว์ <laughs> ไอ้ที่มันมีคุณไก่แน่เลยที่กูอยู่ตรงนี้ไม่ยังยิงกูโดนอีกอะ
อืม
มึงมีคูณอะไรมึงยิงมันโดน
คูณสี่กับคูณหกแต่ใจคูณสี่
หมวกก็ไม่มีกู กระตุกกระตุกวะ ผมรู้สึกเหมือนมันจะมีคนเลยวะ
ลงไปดูของ สักวิหนึ่ง
คูณ8
ไปไปไปวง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 
ครับน้อง
เก็บกระสุนเขียวไปเยอะ
เก็บมาหมดเลยอะ
ๆเออ
โหเรียบร้อย เลดดอทกูไปแล้ว เฮ้ยข้างหลัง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 
เฮ้ย ดิ
ไหนดูหน่อยสิ
หลังรถ รถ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 
อ๋อ ไอ้ต้อมระวังระวัง ต้อมมันอยู่เนืองหน้าอยู่เนืองหน้า
จอดนะ
เออ ลงหนึ่ง หมดตี้
หมด มันจังวะ
มันยังไม่ทันยิงเลยฮะ
จะโมกเลยไอ้ทิศไอ้สัตว์
M24 ว่ะ
ไม่รู้กูไม่สนกูเน้นสโมก เหลือ6คนเหลือ4คนเองมา
ไปเถอะต้อม
ไปลงไป ไม่ยิงก็ไม่ตาย
สมกกูเหลือ 3 ลูกแล้ว
ไม่ยิงก็ไม่ตายหรอกไอ้สองตัวเนี้ย
เสือกยิงไอ้เหี้ยกูก็งงเหมือนกันอยู่นอกวงเสือกยิง ไอ้คนขับก็คงจะงงอ่ะมึงยิงทำไม ดีนะกูมีสโคปข้างปรับเป็นสโคปข้างอยู่
ตีสองไปไหนใช่ไหม
42ก็มันอ่ะมึงบอกเลยงั้นเนี่ย เฮ้ยวันนี้เล่นได้ มีคนด้วยวะ
อืม
วิ่งเช็คก่อนวิ่งเช็คก่อน
อยากไปเก็บเอ้ยเอ้ยบ้านล่างบ้านล่าง
มันยิงมึงเหรอ
อืม บนหลังคา
เข้าหัวไปหนึ่งตัว
เจ็บสองตัวเลย
เข้าหัว
ใจเย็นนะใจเย็น
เข้าหัวเกือบทุกตัวเมื่อกี้เนี่ยกูยิงไปอะ ล่วงหนึ่ง บนหลังคาล่วงหนึ่ง เกือบน็อกกลางอากาศไอ้สัตว์
มาเข้าวง
กำลังไปหากำลังไปหา
น่าจะสี่ตัว
ก็สี่ตัวตี้มันอะ เราไปชิดเลยเหรอหรือไปเล่นไปหาเล่นที่อื่นดีกว่า อย่าไปชิดเลย ยิงก่อน ไปหาเนินเล่นได้ปะวะ ข้างหน้ากูเจ็บนะ
อืม
เข้าบ้านแล้ว
อืม กูยิงกดให้อยู่ข้างนอกอยู่บนบ้านตัวนึง มาอย่าเพิ่งชิดไอ้มาอย่าชิด ไม่ต้องไปขนาดนั้น บ้านเจ็บ บ้านเจ็บ ในบ้านเจ็บชั้นสองเจ็บมากชาร์จได้ชาร์จได้ ชาร์จเลยชาร์จเลยเจ็บเจ็บน่าจะปั๊มยา
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
สวยเหลือตัวเดียว สวย